สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ วันนี้เราก็จะมาสามเข่าค่ะ เข่ามันบ่ค่อยออก นั่นมันห่าง ก็เลยมา
จ้าจ้าจ้า
สาม
จ้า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 
พามูมูมาเดินเล่นด้วย
จ้าจ้าจ้า
อืม
โอ้ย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 มุนเบิดของอีพ่อนะลูกสาวเห็นมุนไปแล้วไอ้ยามาซอยได้บ่แม่นมาทำลาย
อืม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  <laughs> เอามุนเบิด
เอามานะแม่ขาดนะคุณนาย
สวัสดีค่ะ มาขาดหน้าก่อนค่ะ โมโม่เล่น นั่นเด้มันเปื้อนนั่นน่ะน้ำเห็นน้ำเลยเด้อบัดนี้เด้อขึ้นแม่โมโม่เบิ่งอ้าขี้ต้มคาเพิ่นละบัดนี้คาขี้ต้มแล้วแน่แน่คาขี้ต้มแล้วแน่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 มากเถอะดอกขึ้นแม่มันสกปรกเลยนะนั่นเด้จะไปกินน้ำมันนะโมโม่กินเลยบัว
ยามัน
โอ้ยกินน้ำให้น้าเลยบัดนี้เพิ่นหิวเด้อไปรับไปปลาเพิ่นก่อนมามามา
ข้างในนะบ้านนะแถวนี้ก็บ้านนะเขี่ยกลับไปกลับมาให้มันท่วมเม็ดเขาเด้ออืมอืมเขี่ยให้มันท่วมลองเบิ่งพี่น้องมันเสียหายหลายอีหลีนี่คันบ่เฮ็ดกะจังได้บุแม่นสูตรบ่ล่ะบ่แม่นก็เฮ็ด
แม่น
<laughs> แม่นบ่แม่นก็ได้เฮ็ดโอ้ยลืมหมวกจะบอกว่าลืมอีหยังลืมอีหยัง
สุดใครก็สุดใครหมอหมอเล่นน้ำมันจะเบิ้ง
บู๊ลุยน้ำไปลุยเลยบาดนี้ซ้ำสิเปื้อนลูกมานะแม่โอ้ยหมูเอ้ยเห็นน้ำแล้วว่าแม่นอีหยังเอาโลด
ให้กูเด็กเนาะ
อืมมักแต่แท้กับน้ำนี่
เด้เอิ้นบ่ได้มาเด้อไปปามก่อนนะ
โอ้ยว่านกับกูบ่เคยว่านซ้ำบัดนี้มันคักบ่ยามันดอกเนาะ
โอ้ยว่านลุ้นนะ
ออกอยู่ดอกเนาะ
อ๋อ
ออกให้แน่กว่าเฮ้ย
โอ้ โอ้สม
เป็นเฮงเป็นห้ายได้ให้นี่นะเจ้ามาคันบ่เฮ็ดอาทิมเบิดให้
เออเอาเอาเอาแลนอู้ขนาดน้องอีผู้เด็กมึงอย่าพามันแลน
เล่นแล้วเล่นกันละบาดนี้
ไปแล้วเล่นน้ำคันหัวตั้งพี่วิพี่วินี่นะว่าแล้วนี่นะ
ว่านแล้วเคลียร์รถเฮ้ย
ว่าแล้วลูก
มันเป็นลักษณะใดวะมันจังตายมันออกอยู่มันหักตายได้เขานะ
มันคือว่านห้างแท้
บ่ห่างดอกเลยมันตายเขานี่นะนี่นะต้นตายก็ดูกระแดอยู่โอ้
แห้งมันบ่ค่อยเห็นฮอดเม็ดมันจ้ะ
อืม
สวยแล้ว จะไปหาเห็ดอยู่นะนี่ จะไปซ่อมมึงเห็ดไปซะแหละพวกมันบริซ้ำหนึ่งเลยมาตัวนี้ตีคนก็เป็นมันบริซ้ำหนึ่งนะมันตีคนก็เป็นได้โมโม่นะ
โอ้ยามอารมณ์ดี
ไป
เด้ผู้หัวหายหายยามอารมณ์บ่ดีก็เสียงหายนั่น
ครับ
โอ้ตายโม่จ้าโม่
เสียงจอมทางนี้อีกเลยเสียงอีหยังกับพี่น้องกองกาย
อืมพี่น้องกองกายเฮานะ
เรียบร้อยค่ะ อย่าพาไป
บ่สนค่ะ บ่สนค่ะ
พาไปเฮ็ดหยัง พาไปเฮ็ดหยังฮะ
บ่สนค่ะ
ได้หอมเบิ่งบอกเออโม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 บ่จักโมโมเบิ่งเบิ่ง ก็เล่นหนีไว้แท้
หนีแล้วค่ะหนี
ฮะ
<laughs> หมู่หนีหูจัก <laughs> นั่นนั่นนั่น
เอาหอมเบิ่ง เอาดีบ่มา
<laughs> บ่เด้อบ่เด้อข่อยบ่เอาเจ้าเด็ดขาดเด้อตีนเจ้านั้น
เอาดีบ่มากนี่เบิ่ง
<laughs> พี่น้อง <laughs> เจ็บมาเอาเด้อเด้อบ่เอาเด้อแนวนี้เด้อ มีแต่ขี้ตมนี่
มาได้ดิแรกนี่ฮะ
เออนี่
เป็นอะไรบัดนี้ฮะ เบิ่งได้เบิ่งบ่ได้คือ
บ่ได้บ่เอาเด้อเปื้อนแบบนี้บ่ได้เอาเด้อ บ่ได้แพงคนเด้อบ่บ่
อย่าบ่ต้องมาใกล้
<laughs> บอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่นเป็นไงบัดนี้
ว่าแต่ปากเลยยืนเฉย
ซื้อมาแจกไม้แลกไปไว้บัดโต
หายก็เล็กน้อยเลย นี่มันก็ตีคืนอีกได้บ่แม่นซ้ำหนึ่งเด้อ
เฮ็ดอะไรบัดนี้
โหเดี๋ยวเบิ่งหน้าอีกว่าเลย เฮ้ย
ไป น่ะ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  เดี๋ยวไปเอาข่าวก่อนแม่จะเอาข่าวมาบ้านในฐานีแล้ว คอยเอ้ยมิดอิ่มซิม สัญลักษณ์คือพิมพ์มามินใส่ใจน้องค่ะ บ่ได้สมกับสีผิวเลย อุ้มดีบ่นออุ้มดีบ่นอฮะ อุ้มดีบ่นอเอ้ยอ้า เปื้อนเลยเด้ ดะดึงดึงอะดะดึงดึงนะดึงดึงดึงนะดึงดึงนะดึงดึงนะดึงดึง อะดะดึงดึง อะดะดึงดึงมากเลยดิมากเลยดิเฮ็ดอันนี้นั่น
เขี่ยไปเลย หน่อยเดียวนะฮะนะ นางโมโม นางโตเลย ยิ่งแขวก็จะใช่เลย
หนึ่ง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 นะหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่ง มึงดูข้างนั่น
ไปก่อนมัน
ไปเล่นขี้ตมนั่น นั่น ความเปื้อน ความเปื้อน
อย่ามาใกล้กูเด้อ อย่ามาใกล้กูเด้อ
ความเปื้อน เฉยทำมันเฉยทำมันเฉย โอ้ยเออเออ มึงโบโบ
ฮักกวยฮักกวยเหนื่อย ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮักกัน
ขยันสิโลกาดำนา
แล้วแหละ
ซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้ว
ไปหาส่องมือเฮ็ดต่อไป
ไป
ไปหาส่องมือเฮ็ดกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปไปลุ้นน้ำกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้ไหมสองพี่น้องเข้าไปอีกแล้วนะคะ
มาใกล้ป้าแล้วอยู่บ่ได้อีกแล้ววะ
แคปเจอก่อนอยู่หั่นแหละ
แดดได้พี่น้องบังแดดก่อน
ไป โง่เหรอ
ไปแล้ว
คือเป็นตาฟางวะ
อ่ะอุ้ยหมานเลยมาก่อน
แน่มาแล้วมากัน
เยียบเยียบเยียบ
มาก็มาลูกพี่น้อง
ย่างปุ๊บกับมานปั๊บ
ไปโซ
มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันว่ามันงามสำใดพี่ลงมาทางพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนที่ละ นะคะนะคะโอ้ยดอกนั่นนะพี่น้องเอ้ย
กำลังออก
เบิ่งได้สิ
ตุ่มๆงามๆ
ก็ยังกระตุกตุ่มอยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเห็นดอกนึงบ้าเถอะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ได้เอามีดมาอีกเลย
งามแท้อ่ะ
เอามือนี่ละเด็ด
เพราะว่าอัน ตัดตีนไว้ในเต้เจี๊ยบ
เอามือนี่ละค่ะเด็ด นี่
มันจะได้เป็นเชื้อออกอีก
ตีนมันก็หักคาอยู่
อืม
เฮาเฮาฮะเฮาหักเอาได้เฮาบ่ได้ถอด
เด็ดเอาค่ะ
หาหาหาเด้อ หาขึ้นล้อมนี่เด้อคอยเบิ่งแถวนี้ก่อน
เลาะกันด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ใช้เลยได้จับอยู่
มันอยู่น้ำอันเลอโอ้ยนี่อยู่ในคุ้มนี่เจ็บ
แต่เข้ามา เข้ามาแล้วเห็นโลดมันต้องมานะ ใช่ จักดอก
จักดอกก็ได้เห็น
อยู่ในขุมผูก
ว้าย
ว้า
<laughs>
พี่น้องเอ้ยปุ่นหมดเต็ม
หมดเต็มอยู่เกินในคุ้มจิโล อย่างงามเลยค่ะ
ยังงามเลยแล้วเนาะฉันก็เห็นเลยนะคะดอกหนึ่งโอ้ย มันแม่นดอกเฮ็ดหรือยังนี่
เป็นอะไร
น้อย
มันกำลังเกิดบ่วะ หรือมันอะไร
มันกำลังออก เพิ่งจะเห็นดอกหนึ่งค่ะ
เพิ่งจะมานบ่
เพิ่งจะหมานค่ะมันจะคือใบไม้นี่เอ้ยนี่นี่นี่ดอกหนึ่ง นี่ไงดอกหนึ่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 ง นี่ นี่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 
หูแล้วว่าเพิ่นเอิ้นเฮ็ดตับเต่า
เห็ดเผิงตับเต่า เห็ดเผิง ตับงัวตับควาย
ตับเต่าตับเต่าบ่โอ้ย อันนี้ดอกน้อยมันบ่บ่ใหญ่บ่
ตีนมันติดไว้
เออเด็ดไป ไป
ปะ เลาะต่อพี่น้องเอ้ย
แต่ก็มันก็เกิดน้ำปังหัว
หาเมื่อเมื่อวานนี่กินจนฮอดยามแมลง อีมันเฮ็ดหยัง โอ
นึกว่าบ่แม่นเห็ด
้ มันกำลังงามเด้พี่น้องเอ้ย
งาม
มีแต่ดอกงามๆมันหักได้เห็นแต่ละดอก
งามแท้งาม อืมก็มันแห้งเนาะ
แต่ก้าวน่ะมันเลี้ยงกันใจลายอยู่
อืม
เห็นแล้วหนึ่งดอกกำลังงามไดน่ะนี่ไงเด็ดเอาตีนมันไว้นี่พี่น้องเอ้ยนะดอกนะมันจะคือใบตองนี่เฮ้ย
จะไปตองแห้งบ่
อ่ะ <laughs> เที่ยวตีแต่เห็ดโอ้ย
เที่ยวตีแต่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเที่ยวตีแต่เฮ็ดนี่มีแต่ดอกงามๆเลย
เล่นบวชให้ตีแต่เห็ด
<laughs> ตีแต่เฮ็ดพี่น้องตาก็บ่ค่อยดีแน่เฮ้ยอืม
นี่นี่เหยียบซะ
เหยียบอีบ่โอ้ยเนาะงามแต่แท้งามงามโอ้ยกระตากระจุก
หมกสลามนี่ดิสัก
เคลียร์เบิ่งแล้วก็ตีอีบ่
เขี่ยปุ๊บตีปั๊บโอ้ยผู้ใดมาเก็บทิมอันนี้นะ
เคลียร์แล้วก็ ข่อยเคลียร์มันบ่จ้าแต่ว่าน่ะบ่จ้าข่อยเคลียร์นะฮะ
โบ้ เมื่อวานแล้วอันนั้นนะ
อืมความบ่เห็นนะ
มันแข็งอยู่แล้วล่ะ
อ่ะเอาโลดยับไปแถวพังเท่านั้นแหละเออมันจะอยู่แถวพังแถวซึ่งนั่นแหละแถวเทิงมันบ่ออกนะมันแห้ง
มันแห้งแล้วมันก็บ่อยากออก มันออกบ่ได้บ่แม่นมันบ่อยากออกดอกไปทางซ่องอีหลีก็บ่เห็นได้
มาเลาะขึ้นมา
เลาะแล้วบ่เห็นล่ะ
เบิ่งมองไม่นะ
เฮ้ยหลงทางเมื่ออีหลีบงามเมียเมื่อยตามปาดตัวเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยมันบ่เห็นได้ซ้ำหนึ่งนะนี่นี่ดอกหนึ่งอ๋อก็สิเห็นนี่ค่ะเบิ่งนึกว่าน่ะมันสิเห็นจังได๋เนาะ มันดำกลืออยู่นี่ดอกหนึ่งนะครับพี่น้องคะนี่ นี่ดอกหนึ่งให้อยู่คักตัวนี้ให้ง่ายค่ะง่ายง่ายง่ายอยากได้ซ่อนอยู่ในพี่นี่ ค่ะซ่อนอยู่นี่ค่ะนี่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  นางเข้ามาซ่อนอยู่ข้างในนี่นะคะ นางก็หลบเหรอ นางหลบเหรอ หลบปานใดก็ยังเห็นอยู่เนาะมันจะว่าแหละ ถ้ามันจุ่มเด็กข้างในมันเนาะ มันเด็ดอัดตีนมัน นี่ค่ะหนึ่งดอกหนึ่งดอก เอาไปไปมาเออ ไปมามากับพ่อแกงน้อยอีกเลยได้มั้ยนี่นะ จะไปส่องเบิ่งทั้งห้อง ย่างลบไปลบมาก็เห็น อันหนึ่งฮะบ่ได้เห็นหมดเด้อ เพิ่นซ่อนโต มีอยู่บัวในหั่นนะ ออกอยู่บ่ โอ้ย แนมเบิ่งอยู่เทิงไปว่าเฮ็ดไปไปเห็นเห็นอยู่แต่พังห้วยเฮ็ดจะโดอยู่พี่น้องเด้อ แต่พังห้วยนี่จะโดอยู่ดอกหนึ่ง นี่ค่ะหนึ่งดอกเห็นอีกแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะนี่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 หนึ่งดอก
ดอกนี้ก็งามงาม
อ่าน้ำปัวพันใจปัวพันจะคูงามงาม ก็พี่ตัวไอ้ หล่น ใช่ เบิ่งให้ยายบัวกัน
มันออกน้ำฟังหัวเนาะ
เออมันซุ่มเด้
ชุ่มเด้ แต่หาต้องเลาะน้ำฟังหัวแล้ว
เออ
จะพอได้อันนั้น พอจะแกงก็ไว้เมื่อหนึ่งไว้เมื่อวัด
ปีกายนี่เนี่ยเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
มันมันแห้ง
อ่ะ นี่เห็นพี่น้องเลย นี่หนึ่งดอก นี่หนึ่งดอกงามงามพุ่น
งามเนาะ มันกำลังงามกำลังออกนี่
งามงามพี่น้องเอ้ย
หักตังกวกโลดนี่ผมงามแต่
แข็งจุดทด
ไป
สร้างมาเห็ด
เลาะตามห้วยปะ
ไป
ไอ้นี่ ต้นให้ขึ้นแทน ออกมาแต่หากแสงหากแสงเห็นบ่
ไม่ใช่หมองเขากลนขุมนะ
นี่วางเทิงนี่
เทิงนี่แม่นบ่
เครือนี่วางเครือนี่นี่เขาก้น
มาสำรวจน้ำสางเก้าพี่น้องเอ้ยน้ำสางคามตะกี้
ตะกี้ใส่อาบใส่เอ็นบ่มีน้ำบาดาล
เออ
ไม่แต่ว่า
หมู่บ้านหนึ่งได้ใช่แต่ว่าบ่เบิดนะน้ำนะ
มันอันนั้นแล้วมันลึบท่วมไปเลยมันบ่เรือห้อย
หาบ่เห็นเดี๋ยวนี้นะหาร่องรอยมัน
บ่เรือแล้วมันนำเสาะน้ำอันดินมาโฮมตะกี้มันเป็นตะลุกอยู่นี่
จักอยู่หม้องใด เฮ็ดเพิ่นถมแล้วเจ้าของเพิ่นถมแล้ว
มองเขาเจ้าก้นยังอยู่บ่
หม้องเขาเจ้าก้นนะ
อืมเบิ่งก่อน
ขึ้นเบิ่งดูหาตะกี้เขาเจ้ามาก้นนะคะพี่น้องเอามาก้นเอาให้
มาก้นเอาสมบัติ
เงินให้คำ
เขาเจ้ามาลักก้นเอาสมบัติ
มันมีสมบัติในนี่นะ
นี่เด็กนี่เด็กนี่
ใช้หลุมใหญ่แท้เด้นี่หลุมนี่
เด็กยังมีสิ่งอยู่นี่
นี่ไงนี่นี่นี่หลุมนี่นี่
นี่ลุมนี่
นี่หลุมนี่
เขาเจ้าก้นเป็นเวิ้งเลยนะนี่นี่เห็นบอกห้องห้อยเขาเจ้าก้น
ไม่ได้ไป
นี่หมุงนี่มันจะเป็นสองลุมเลยนี่ลุมนึงนี่นี่ลุมนึงเขาเจ้าก้นนะว่าแล้วก็คนลุกอยู่
มันปิดแล้วอันนี้ไปลงมาตะกี้น้ำนั่นออกตลอดแรกตลอดฝน
ใส่ทั้งหมู่บ้านกับโบเบิด
ใช่ทั้งหมู่บ้านก็บ่ได้เบิดนะคะเฮาตักเมื่อนี่เบิดเฮากลับมาน่ะเต็มปลอคือเก่า
เบิดแต่ตอนตักตักแล้วไหลออกมาเต็มไว้คือเก่า
หม่องนี่แหละนี่หากไม้ตัวนี้หากมัน
อืมอืมอืม
เนาะนี่หากนี่แหละสิอยู่หม่องนี่ประมาณนี้
เออกระหม่อมคอยเว้านี่ละ
ประมาณนี้แหละแถวนี้แหละ
อืมมันห่างมันเลิกมันบ่ได้ตื้นนะนี่คันก้นคันคันสิก้นหาหลุมน้ำสางเก่านะบ่อน้ำเก่านะที่เคยกินเคยใช้กันนะสิท่วมหัวพุ่นแหละจังสิพ่อนี่นะประมาณสองเมตรจังสิพ่อน้ำสาง
ตะกี้เฮายังน้อยมันก็คือสูงแล้วเฮ้ยมันอาจสิบ่ถึงฮอดสองดอก
มันเป็นสลูกเลยเจ็บมันเป็นอันนั้นลง
ทั้งน้ำกินน้ำอาบอยู่นี่เบิด
ไปเมื่อนะ
ป่ะ
เบิดมานซ้ำนี่แหละล่ะ
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะมันแห้งแล้งอยู่
ห่มแสงนี่ก็เย็นเย็น
ผมแซงกับตะกี้มันบ่ได้มีใบไม้แล้วนี่เด้อ
เนาะเกลี้ยง
อ๋อ
คือลานวัด
ใบแซงบ่ได้มีมุงมุงแบบนี้
นี่บ่อยู่แล้ว
อ่ะ
นี่บ่ไม่ใหญ่ฟันนะ
อืมกบบอก
กอกเหลื่อมนี่ นี่ตัวนี้
มันยายกบฝัน
นี่ก็ฟัน
เกี่ยวความฝันยาย
ยายกบฟันว่ามีคนจะให้ทอง ให้สมบัติมาให้อยู่ในเหงานี่แหละให้มาเอาเด้อเพิ่นว่าเจ
แต่ยายประกล้ามา
จะเอาเพชรตะลุไม้ไว้ให้ว่า
ไป
เอาแล้วก็นั่งมาลุกเด้
เมื่อเถอะ เมื่อเมื่อเมื่อ
ยายมายายไม่ได้เดี๋ยวยายบอกบอกกล้ามา
ท่านสิกล้ามาเนาะกะหูกะได้นี่
แต่ก็เพิ่นสิให้เพิ่นให้เพิ่นบ่เพิ่นว่าสิเอาหมูมาให้เสี่ยวหั่นเด้ก็ยังได้อีหลี
มันบ่มีแล้วล่ะเฮ็ดก็ได้
เพิ่น เพิ่นมาแหก <laughs> เพิ่นมาแหกเสี่ยวกับอ้ายนาง
มันซ้ำนี่ล่ะ อืม
ลูกป้าวันนี้ก็ได้มื้อนี้ได้หลายกว่าเมื่อวานอีกได้
แม่นดอกงาม
พี่น้องคะมีแต่ดอกงามๆนะคะวันนี้
ไม่ได้เมื่อวัดละเอาไป
แต่ดอกสวยๆเบิ่ง
ที่เมื่อหนึ่งไว้
วางลงแคปเจอร์ก่อนวางลงวางลงแคปเจอร์ก่อนนะคะ <laughs> นี่ก็คือเห็ดนะคะนี่คือเห็ดผึ้งนะคะไปเมื่อไรบัดนี้พี่น้องเอ้ยสวยละพี่น้องค่ะ
ออกมาแป้งพี่ก่อนนะยังลาพี่ลาน้อง
มาวันนี้นะก็สิได้เมื่อแล้วเด้อค่ะเออเออเออ
มาลาอยู่กลางดงกลางป่าคักแน่แท้
เพราะตำนานอันหมูแล้วก็พันจบเนาะแล้วก็ว่าจะหมูมาให้เสี่ยวเลี้ยงแปลว่าเสี่ยวลงมาแปลว่าเห็นหมูน้อยแล่นออกมาแต่ป่านี่แหละนี่ป่าตรงข้างในนี่พวกบองพวกนางอยู่นั่นแหละมองต้นแซงนั่นแหละหมูกับหมูมากระโดดหมูอันพันบ้านเขาเนาะ
โมละ
หมูลาดอือแล้วก็แล่นมาหาจับเฉยก็เมื่อเลี้ยงอุ้ยบัวเอ้ย
โอ้ย
เบิ่งแหน่
ตกใจเด้
น้องเบิ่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 งคาบมันนะ
งูเห่า
งูเห่าอันนี้นะ
ตกใจเด้
ตัวใหญ่ดิอยู่แถวนี้แหละไป่ะป่ะป่ะเมื่อเถอะว่าแล้วก็ได้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีค่ะ